ไปดูบรรยากาศเรื่องของการเดินทางบนถนนมิตรภาพกันบ้างค่ะที่จังหวัดนครราชสีมานะคะตอนนี้รถก็เริ่มหนาแน่นค่ะแต่ก็ยังไม่ติดสะสมโดยกรมทางหลวงนะคะได้เปิดมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เส้นบางปะอินโคราชค่ะเพิ่ม แปดสิบห้า กิโลเมตรในช่วงหินกองปากช่องค่ะซึ่งก็มีประชาชนนะคะแห่มาใช้เส้นทางจำนวนมากขณะที่บขส.โคราชตอนนี้คึกคักค่ะประชาชนเร่งการเดินทางกลับมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันนี้นะคะสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพบริเวณบายพาสช่วงหลักกิโลเมตรที่ หกสิบสาม ถึงกิโลเมตรที่ หกสิบห้า ค่ะตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าสู่อีสานค่ะพบว่าปริมาณรถเนี่ยหนาแน่นแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้สะดวกค่ะไม่มีรถติดสะสมสามารถทำความเร็วได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเนื่องจากประชาชนนะคะกำลังเร่งเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยวในภาคอีสานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะซึ่งก็เห็นได้ว่าส่วนใหญ่นะคะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลสัญจรมาเต็มทุกช่องทางค่ะก็สามารถเคลื่อนตัวต่อๆกันได้ห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ช่วงคันรถแล้วก็มีรถบรรทุกวิ่งบ้างปะปายค่ะ
และเมื่อมาถึงทางเบี่ยงถนนมิตรภาพนะคะ เข้าไปสู่ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ค่ะ ก็พบนะคะว่ามีปริมาณรถจำนวนมากเข้าใช้เส้นทางค่ะ ซึ่งแขวงทางหลวงได้นำป้าย barrier มาวางบังคับเส้นทางให้รถวิ่ง โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมาคอยอำนวยความสะดวกนะคะ ยืนโบกให้สัญญาณแก่ผู้ขับขี่ค่ะ ซึ่งกรมทางหลวงได้เปิดมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก สายบางปะอินนครราชสีมา ให้ทดลองใช้บริการจากเดิมนะคะ ช่วงระหว่างอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว อำเภอขามทะเลสอ ไปจนถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา แต่ว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ ได้เปิดเส้นทางเพิ่มนะคะ เพื่อรองรับปริมาณรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเริ่มเปิดให้บริการเพิ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ซึ่งมีระยะทางอยู่ แปดสิบห้า กิโลเมตร จะเริ่มตั้งแต่ช่วงหินกองปากช่องนะคะ เปิดเพิ่มในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนนี้ค่ะ มุ่งหน้าสู่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมารถวิ่งได้ทิศทางเดียวนะคะ ส่วนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ จะเปิดให้รถวิ่งขาเข้านะคะ มุ่งหน้าตำบลหินกอง อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ จึงทำให้วันนี้ปริมาณรถที่สัญจรบนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก มีปริมาณมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะในขณะที่บรรยากาศการเดินทางที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่สองค่ะอำเภอเมืองนครราชสีมาในช่วงสายวันนี้พบว่ามีประชาชนนะคะทยอยเดินทางมาเข้าคิวซื้อตั๋วค่ะเพื่อเดินทางกลับไปยังจังหวัดทางภาคอีสานอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะจุดจำหน่ายตั๋วที่จะเดินทางไปยังจังหวัดยโสธรชัยภูมิจังหวัดเลยมีประชาชนนะคะมายืนรอต่อ แถวคิวซื้อตั๋วเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งจากการสอบถามพนักงานบริษัทรถโดยสารก็ทราบว่ารถโดยสารที่วิ่งออกนะคะไปเต็มวิ่งออกไปเนี่ยเต็มทุกเที่ยวแล้ว แล้วก็มี
อืมค่ะ
เที่ยวรถเนี่ยมาเติมให้ตลอดไม่ต้องรอนานค่ะ ก็เป็นการเร่งระบายผู้โดยสาร แล้วก็ป้องกันปัญหาผู้โดยสารตกค้างค่ะ รวมถึงยังได้มีการเตรียมรับมือกับผู้โดยสารที่คาดว่าจะเดินทางในช่วงเย็นวันนี้ จนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ลงพื้นที่ออกตรวจความพร้อมอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยของรถตู้โดยสารและรถทัวร์โดยสารค่ะเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยพร้อมกับพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะที่เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เพื่อสอบถามเรื่องการมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะและการให้บริการของบริษัทเดินรถต่างๆด้วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการเดินทางนะคะในช่วงนี้ก็
อืม
เออขับขี่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงรถโดยสารด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็ เขาพยายามที่จะไม่ให้ผู้โดยสารตกค้าง
อืม
นะ
คือนอกเหนือจากบนเส้นทางหลักที่จะมีปริมาณรถเนี่ยหนาแน่น
ค่ะ
รถโดยสารสาธารณะนี่แหละค่ะ คนที่จะหนาแน่นก็คือคนเดินทางเพราะว่าจะรอขึ้นรถเยอะมากนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ากรมขนส่งเองก็มีการเข้ามาดูแลในการบริการรถให้เต็มที่นะคะเพื่อป้องกันปัญหาการตกค้างของผู้โดยสารนะคะ
ค่ะ ใช่